คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะเจอกันอีกแล้วตอนนี้เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา สามสิบกว่านาทีที่นี่อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษประเทศไทยเด้อ ทางนี้ฝนมาครูใหญ่เลยฮะยานแม่กำลังมาทางนู้น ป๊าด คือสิตกแห้งคัก ดูนะ ฟ้ารั่วเลยนั่นเป็นแนวเป็นสายเนาะ สายฝนเป็นแนวเป็นสายลงมาเลยอ่ะ แต่พอแพนแพนกล้องมาทางด้านนี้ ทุกคน ฟ้าแจ้งจางปาง นี่ เขากำลังพากันตั้ง ตลาดคลองถม ปรากฏว่า พากันแลนเก็บท่านเวลา เมื่อกี้นี่ก้อนใหญ่เลยมาทางด้านนี้เมฆลมก็แรงค่ะทุกคน บรรยากาศมันได้มากเลยนะคะหน้าฝนเนี่ย ซื้ออาหารซื้อกับข้าวเข้าตู้เย็น มามงมาม่าเนาะให้เรียบร้อย บรรยากาศปิตานอนหลายเลย ตอนนี้เสียงรถก็ขวักไขว่ นักเรียนก็กำลังเลิกคุณครูก็กลับบ้าน ออฟฟงออฟฟิศทำงานในตลาดก็กลับบ้านเตรียมตัวไปกินหมูกระทะก็เตรียมตัวค่ะ จะซูมให้ดูตรงนี้ด้วยเพิ่น เพิ่นดำหน้าเนาะ แป๊บเดียวนั่นบอกหอยเชอรี่ก็เอาไปกินแล้วอะ หอยเชอรี่ไม่ปราณีค่ะ และหอยเชอรี่ก็โตไวไว ปีนี้ยังไม่เห็นได้ยินคน รับซื้อหอยเชอรี่เลยอ่ะ เนาะ ปีที่แล้วนะออเดอร์เป็นกระสอบเลย แถบ ชาวบ้านเราก็พากันหาหอยเชอรี่เอาไปต้ม สิ่งที่พลอยได้จากการต้มหอยเชอรี่นะคนก็ได้ขาย มะกรูด เนาะเพราะหอยเชอรี่มันจะคาว ใบมะกรูดมะกรูดมะขามเนาะ ต้มใส่ไปแก่ข้าวอ่ะ เขาก็ได้เก็บขายกันเป็นกระสอบอันบัก อันนั้นนะคะบักกูดบักหอยเชอรี่ก็เป็นกระสอบ บาด เมฆบลึมทึมเลยอ่ะ มันเหมือนกับยานอวกาศมนุษย์ต่างดาวเลยนะคะทุกคน ปาติโท ที่ อันนี้ก็ กำลังเลิกเรียนกัน อาจารย์ก็กลับบ้านเนาะ เดี๋ยวยังกินข้าวแลงกันเนาะทุกคน เมื่อวานไทยบ้านไปถ่ายคลิปมาแล้วไปตากฝนนะ วันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายเลยอะ แล้วเมื่อวานนะเสียงดังไปหน่อยเนาะ เพราะว่าพูดแข่งขันกับลมเวลาเราขับรถ เจ็บข้อแม่ ลืมไปว่าตัวเองติดไมค์อะไม่ต้องพูดตะคอกเสียงก็ได้เนาะ เวลาเรามาฟังคลิปเรายังบสนอหูอ่ะ ปกติก็เป็นคนสวยนะ พอพูดคลิปแล้วทำไมมันเป็นเป็นนางมารร้ายแม่ <laughs> ปกติค่อยก็เป็นคนสวยนะ เขาต้องเป็นนางเอกนะ แต่เวลาพูดภาคคลิปอะ โอ้โห นางมารร้ายนะคะ แต่ก็ยังว่าแหละเนาะ ชีวิตต้องมีสีสัน ป้าเมฆดำเทะมึน สิท่วมบ่ท่วมนี่ ปื๊ดทั้งพุ่นละ พอดีเลย ทางบ้านตำบลปราสาท ตำบลโพสีนูนนามบ่ทันหลายเนาะ ตำบลสำโรง อุทุมพรพิสัยทั้งพุ่น น้ำหลายคักปันยัง กลุ่มเมฆเลย เออ พุ่นพุ่น ไปพุ่นละ ไหลไปเรื่อยๆนะเธอ เขาเมืองศรีสะเกษพุ่นละ มืดดำเลยอ่ะ มาแล้ว ตอนนี้หมาตามถนนก็เยอะเยอะนะ เอ๊ะโมเมนต์เดือนสิบสองนะ แต่มันไล่เซิงกันเบิดคืนเลยอ่ะ กลางค่ำกลางคืนนะ คนขี่รถก็ระมัดระวังนิดนึง หมาเยอะ วิ่งข้ามไปข้ามมา น่ะเห็นบ่ ติดติด ติดติดไล่หมาด้วยนะใครจะไปกินชาบูบ้าง ชาบูต่างอำเภอ แข่งฝนไปกินเนาะ ขากลับก็นอนอยู่นู่นเลย เวลากินหนังตาก็หย่อนนะคะ อิ่มแล้วก็หนังตาหย่อน พอหันแพนกล้องมาทางด้านนี้ โอ้โห อันนี้วันเดียวกันนะคะ ทางนี้ก็คือแสงพระอาทิตย์ สวยงาม อุ้ยผู้บ่าวนักเรียน จองที่ละ ฉี่รถเก้าอี้ละ นั่นนั่นรถเขาแลนมาก สิแลนตัดหน้ารถเลยนะถู มาเบิ่งมาเบิ่ง รถเยอะรถเยอะ อ้าวเมฆดำๆหายไปแล้ว หล่นลงมาแล้วกลายเป็นฝน อุ้ยยุงกระหลายไหม ยุงเยอะ ฝนกับยุงมาคู่กันนะ บรรยากาศของการไปรับลูกรับหลาน โอ้แถบของหมู่บ้านของไทยบ้านบันเทิงโชว์ไฟตามท้องถนนก็สว่างอยู่นะแต่เป็นไฟของ เทศบาลเนาะเทศบาลตำบลนะคะทางประเทศไทยก็จะปกครองแบบนี้นะคะมีอบตองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็มีเทศบาลตำบลเนาะอัพเทศบาลตำบล จากนั้นถนนหลวงชนบทแบบนี้นี่ก็จะเป็นความรับผิดชอบของถนนหลวงชนบทก็จะมีไฟสีส้มๆนวลๆให้อีกค่ะ กำลังจะเริ่มทำอีกแล้ว ต่อไปแสงสว่างก็จะ สว่างไสวเชื่อมแต่ละหมู่บ้านไม่มืดไม่อะไรแล้วนะคะเนี่ย ถนนเส้นสามศูนย์หนึ่งสาม คิวต่อไปก็เป็นนานวลหนองแคนเนาะ ตอนนี้กำลังทำอยู่ที่บ้าน บ้านหาด ตำบลผักไหม เพราะว่าช่างที่ทำมาพักอยู่ในหมู่บ้านของไทยบ้านบันเทิงโชว์เนาะ ข่าวๆก็เขาก็มีแจ้งอยู่ ได้หมดค่ะแต่ได้ตามคิวค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปของไทยบ้านบันเทิงโชว์สำหรับวันนี้ไทยบ้านบันเทิงโชว์ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ไทยบ้านบันเทิงโชว์สำหรับสมาชิกที่เก่าดูคนเก่าแล้วก็คนใหม่เนาะที่ยังไม่ได้กด ติดตามกดติดตามให้ไทยบ้านบันเทิงโชว์ในเด้อ อืม ดูสิ แสงสวยนะคะฝั่งนี้